ท่านผู้ชมจำข่าวที่ทักษิณ ไปเป็นประธานงาน ศพ ของ คุณนันฉายแสงนะครับ บิดาของคุณจตุรนต์ฉายแสงได้ไหม คุณทักษิณนั่งอยู่หน้า บรรดาลิ่วล้อ รัฐมนตรีทั้งหลายนั่งแถวหลัง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับ นะ ขนาดคนระดับนายกรัฐมนตรีจะไปคุกเข่าไหว้นักโทษเด็ดขาดอยู่เลยเขายังเป็นนักโทษเด็ดขาดที่รับการพักโทษนะโอ้โหเป็นคุณอุปการของบ้านเมืองเป็นผู้มีความสามารถเป็นผู้ดีงามยิ่ง โกงโดนยึดทรัพย์ไป 46,000 ล้าน ก็ทำความผิด นะครับในตำแหน่งหน้าที่โดนจำคุกไป8 ปีนี่คือคนดี สังคมมันวิปริตไหม แต่ผมทวนกลับมานะครับ ว่าการที่ทักษิณไปนั่งอยู่นั้นท่านผู้ชมสังเกตไหมครับดูภาพไปชัดๆ ทักษิณใส่สูทชุดดำในขณะบรรดาลิ่วล้อรัฐมนตรีทั้งหลาย ใส่ชุดขาวหมด เพราะอะไรครับ ก็เพราะ ทักษิณถูกเรียกคืนเครื่องราชเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2562 นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกคืนเครื่องราช ที่ทักษิณได้เนี่ย กลับคืนหมด ทักษิณจึงไม่มีสิทธิ์ใส่ชุดขาว ถามว่าทำไมต้องเรียกคืน เอาชัดเลยครับก็เพราะว่า ทักษิณชินวัตรถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกและยังมีข้อหาอื่นๆอีกหลายคดีอีกทั้งได้หลบหนีออกนอกราชอาณาจักรซึ่งเป็นพฤติการและการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง จำใส่ เอาไว้ทักษิณ คุณอย่าเหิมเกริม นะ อย่าก้าวล่วง อย่าบังอาจส่วนเรื่องการถอดยศเนี่ยนะครับท่านผู้ชมอย่าสับสน การถอดยศเนี่ย เป็นการดำเนินการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2558 นะครับ เป็นการใช้อำนาจในฐานะ หัวหน้าคสช.นะครับ แต่การถูกเรียกคืนเครื่องราชนั่นเป็นพระบรมราชโองการ